สวัสดีค่ะ วันนี้ A2 พามาเปิดบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นในราคาไม่ถึง 2 ล้าน ราคานี้ว้าวมากๆเลยนะคะ จอดรถได้ 1 คันนะคะ แล้วก็มีการกั้นประตูกระจกสำหรับทำเป็นโฮมออฟฟิศได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องต่อเติมเพิ่มแล้วค่ะ สภาพด้านใน สวยงามมากเลยค่ะ เจ้าของเดิมดูแลเป็นอย่างดี ชั้นล่างจะมีห้องน้ำ1ห้องนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นครัวที่เขาต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แถมเฟอร์นิเจอร์ครัวให้ทั้งหมดเลยนะคะ ชั้น2จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำในตัว1ห้อง แล้วก็ห้องน้ำ ส่วนรวมอีก1ห้องค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้ใต้คลิปค่ะ